ครับวันนี้ผมมีข่าวดีจะมาบอก วันนี้พรุ่งนี้ก็ปิดเทอมเป็นนาทีเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือว่าเดือนหน้าพฤษภาเราจะขึ้นป สี่ แต่ เรายังไม่ทราบว่าเปิดวันไหนนะครับ แล้วพรุ่งนี้ปิดนะครับ วันนี้สอบเสร็จแล้ว เย้ แต่วันนี้เขาขาย ลูกปาล์มป้าเดี๋ยวเราพาไปเล่นกันครับ
ที่โรงเรียนเขาขาย
ใช่
แม่ก็จะแต่งแม่ลูก
แล้วมีนาก็ขึ้นป ห้า มีนาบ้านกล้วยจอหอครับขึ้นป ห้า ส่วนวันใหม่นะครับขึ้นป สอนบ้านกล้วยจอหอนะครับ
ไป
ว่าจะพาไปเติมเติมน้ำกันแต่ฉันต้องเอาก้อนต้องอยู่ห่างหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันโดนก้อน
ไม่ใช่ทำแบบนี้เป็นไหม
ไหน
เป็นอะ
โอเค วันนี้น่าจะไม่มีเพื่อนมาเล่นอีกแล้วนะ เพราะว่าน่าน่าจะกูก็คือน่าจะกลัวคนเฮ้ย ว้าวว้าวว้าวนั่นนะ เลยครับว้าวขึ้นแล้วนู่น
แล้ว
เขาไม่ยอมเขาเอาจะ ใช่ฉันจะตั้น ฉันจะตั้นก่อนตน ตั้นก้อนตัวนี้ ถ้าไม่ใครมาสต็อป กูจะตั้นก้อน
เชียร์เอาถังมาด้วย
โอเค ไอ้ เอ้ย
ต้องใส่น้ำก่อนจะชิน
โอเค ถ้าไม่อยากปลาใส่นะโอเคไหม ซามินตัน
ใส่น้ำใส่น้ำด้วยใส่น้ำไปเลยนะ
โอเค ครับเดี๋ยวเรามา
จะชินเปิดน้ำใส่ถังด้วย
โอเคซามินเปิดหน่อย
ไม่แต่ชินอย่าเพิ่งต้องเปิดน้ำใส่ถังก่อน
โอเค
อ๋อแต่ชิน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  แต่ชินแต่ชินแต่ชินถือไว้
โอเค อันดับแรกเราต้องเปิดน้ำใส่ถังก่อนครับ กูนี้อันนั้นแหละ เร็ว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  เราเติมเร็ว จะสี่จะสี่
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ไม่ใช่เปิด
โอเคเราจะเติมแค่นี้ก็พอครับ
ทำแล้วไง
แล้วก็จัดนั้นใส่ลูกโป่งน้ำเข้าไปนะครับ
ทุกคนต้องใส่เอ็นก่อน
อ่าแน่นๆก่อนนะครับแล้วเราจะตั้งแท็บเล็ตตอนนี้ไม่ได้ครับ
นี่เปิดน้ำให้หน่อย
โอเคแน่นๆแน่นๆเอาแน่นๆแน่นๆแน่นๆถ้ายังไม่แน่นสิไม่เปิดนะ แน่นๆ
นั่นแล้ว
โอเค สามสองหนึ่ง สามินอย่าเพิ่งปล่อยนะให้ลูกโป่งมันใหญ่สุดก่อน
เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็ลงลงมา
ให้มันร่วงหล่นเองเดี๋ยวมันก็ร่วน แต่อย่าปาน้ำเก็บไว้ในนี้ดีๆเดี๋ยววันสงกรานต์จะซื้อสระว่ายน้ำมา นำให้มันร่วนเองสามิน
ไม่แต่ชีต้องปล่อย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแตก เฮ้ยมันเริ่มพองละ
ลมเย็นมากเลย
โอเค
แล้วป สี่ นะครับปเราจะขึ้นป สี่ ตอน นะครับ ปีครับเดือนนี้ครับปีนี้เราจะขึ้นป สี่ ทับสองนะครับทุกคน
ไม่ได้เช่นเหรอ
น่าเราน่าจะขึ้นป สี่ ทับสองตอนเราเราอยู่ป สี่ ครับเราตอนเราน่าจะอยู่ป สี่ ทับสองหรือเปล่าเนาะเราน่าจะอยู่ป สี่ ทับสองเราน่าจะอยู่ว่า เราอยู่ห้องเฮลซิงกิห้องเฮลซิงกิป สี่ ทับอะไรเราเราไม่รู้น่าเราน่าจะทับสองนะ เติมน้ำให้มันเรียบร้อยนะครับ
โอเค
ทำความเรียบร้อย แล้วก็ไปโซเดี๋ยวดิชินมาดิชิน
เรียบร้อย
เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปตั้งก้อนตรงนู้นกันเลย
แล้วก็โยนใส่ใครดี เชียลูกนี้อย่างใหญ่อ่ะ
ไหน
ไอเชียลูกนี้อย่างใหญ่อ่ะ
มาชินปลาให้
เนี่ยมันใหญ่มากเลยเอาอ่ะ
อย่าไปพอแล้ว
ไอเชียมันมันใหญ่มากเลยอ่ะวะไอเชียต้องขอลองปา
โอเคอย่าเพิ่งนะ สามสอง สามสองโยนเลย เอาอีกเอาอีก
ได้เลย
เอาอีกมาชินปลาด้วย
ปลาลูกโป่งได้
ปลา
ไม่ไม่เดี๋ยวหนูเป็นคนไปเอง
ลูกสีสด ลูกปูน ครับ พร้อมนะ สามสอง ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปในบ้านดีกว่าไปในบ้าน
ฮะ
ไปในบ้าน
เฮ้ยแตก
ไปในบ้านดีกว่านะ
สามสองไปปาหลานบ้านนุ่น โอ้แตนหมด ตา
เล่นได้ที่ชินเล่นได้แม่บอกว่าเล่นได้
ใครบอด
แม่
แต่ต้อง
ไม่ลูกโป่งน้ำ
เฮ้ยลูกโป่ง ตันก้อน
หนูอยากลองลูกโป่งเด็กบ้าง
เอ้ยไอ้ ว่าวขึ้นแล้ว สามินดา
ไม่ใช่ลองปลาบ้าง ปลาบักกระเบ้ารีบไปเลยเพราะว่ามันน้ำมันรั่วเร็ว
เราถึงจะ เดี๋ยววันนี้เราจะอัดคลิปประมาณสักสิบสองเออประมาณสักสิบนาทีต้นไหมเอาไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็
ลูกโป่งน้ำ
พี่โปน เราเราเราจะห้ามให้แตะเด็ดขาดห้ามให้แตะ
โอ้ยแตก
แต่เกือบแตะใส่ก้อน งั้นก็เอาก้อนหลบหนีหน่อย หน้าตัวนี้ไม่แตะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ชินชินต้องรดน้ำต้นไม้
แตะ อ่ะทิ้งเลยทั้งลูกเลย
เฮ้ยชินเฮ้ยแต่ชินอย่าแล้วมันหมดก่อน
อันนี้
ไม่ชิน
ได้ที่จะโซเพื่อนๆ
ไม่ชินไม่ชิน โยนเหลือแค่ไม่ชินเหลือแค่ยี่สิบ
อันนี้จะเป็นลูกโป่งน้ำครับสีเขียวใหญ่แล้วก็เล็กใหญ่ใหญ่เล็ก
อ่ะมาไม่ชินเอามานี่ก่อนมานี่เอามานี่ก่อน
นี่ลูก
เอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อน
นี่
เอามานี่ก่อนเอามาเอาส่งเอามานี่เลย
เออขอสักหน่อย วิลูกโป่งน้ำมันนี่
อุ้ยอุ้ยมันมีฟอง
นี่เดี๋ยวชิมก่อน มาชิมขอปลา
โอ้ย ไม่แต่ชินดูนี่นะเดี๋ยวจะปาใส่ใส่กระป๋อง อ้าว
เฮ้ย
อุ้ยมันไม่แตก แต่มันเป็นแค่ฟอง จริง
กินใช่ไหมเอ้ย เอาไปเอาลูก
เดินขึ้นฟ้า อ้าว
ทุกคนนะครับการเล่นลูกโป่งน้ำนี้ครับเป็นวันสงกรานต์วันที่สิบสาม สิบหกเมษายนใครอยากมาบ้านเรากดติดตามน้องมาได้เลยนะครับทุกคนบ้านเราจะมีสงกรานต์นะครับ
ว่าเราต้นไม้เลย
โยนตรง เปียก
ทุกคน อันนี้คือลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราจะลอง
ปลาเลยปลาไหม เปียกหมด เดี๋ยวไปเล่นหลังบ้านไหม
มาลองบ้าง
เอ้ย
เราไปลองมาหลังบ้าน
เย็นไหม
จริงๆไม่จะชินอย่าเพิ่งจะชินลงมาหลังบ้าน
แป๊บนึงเดี๋ยวชินหยดก่อน รู้สึกมือเปียกหมด ดูดิเปียกหมดเลย เฮ้ยอย่า อย่า อ่ะไป
มาเลยชินยกมาให้หน่อย
หลังบ้าน เราชี้ยศก้อนไปก่อนชี้ยศก้อนตก ไม่ได้มัน ยศไปหลังบ้านแล้วผมตั้งตอนเด็ก ต้องต้องให้เห็น ต้องให้เห็นฉัน
ไม่ชินยกยกไม่ชินต้องยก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  มันหนักไม่ได้ชินต้องไม่ชินต้องไอ้ชินไม่ได้ชินต้องยกฝั่งนี้
แต่ที่ขอแต่ที่ขอมองมือก่อน
ไอ้ชินไปไอ้ชินต้องยกตรงนี้
หนูอ่ะ นี่เราไปกับตัวกัน
ไอ้ชิน ไม่ได้ชินไม่ได้ชินทำ
ผู้ใหญ่บ้านก็มีพี่แต่ชินคนเดียวนั่นแหละ
ไอ้ชินหยุดไอ้ชินหยุด
ลากไปหลังบ้าน ลูกโป่งน้ำ
ไอ้ชินหยุดด้วยเดี๋ยวมันแตก ไอ้ชินเข็นเลยเข็น ช่วยเข็นช่วยเข็น
เอาเทน้ำกินก่อน
ไม่ได้ชินเอาลูกโป่งออก
เอาน้ำออกก่อน เอาสีแดง
อย่าปล่อยมันแตก อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยที่ต้องวางไว้อย่าปล่อย อย่าปล่อยมันแตกหยุด โอเคเบาๆแบบนั้นแหละ ถ้าแตก
พยายามโต
เหลือให้เหลือแค่น้ำนิดเดียว
เข้าใจไหมเออเออนั่นแหละ เอาขึ้นยก เออ
เหลือแค่น้ำนิดเดียวเหลือให้ให้เหลือแค่น้ำนิดเดียวเหลือแค่น้ำนิดเดียวไม่ได้ชินจะใส่เอง
เปิดเอาใหม่ก็ได้ จะเอาไปตรงไหน
เอาเดี๋ยวเราไปเล่นหลัง
เดี๋ยว เอาใส่หมดเลย แล้วหิ้วไปดอกมันจะง่ายดีถือชามไปก็ไปใส่ตรงนู้นโน่น
ไอ้เชน ไอ้หยุดหยุดหยุด
โป่งน้
ไอ้เชนแบบว่าเรากำลังกำลังกินไก่เนี่ยมันก็เรากำลังกิน
ำเอาเอา
ทุกคนมาดูสิลักษณะเหมือนข้าวอะไรบ้างเหมือนเหมือนเจียวไข่ทอดไหม
เหมือนเหมือน รถ อย่าหยดนะ
ไหนอยู่ เออ
เฮ้ยเขาถมดินดำเยอะ
แล้วแล้วก็โยนใส่ดินดำได้
วันแตก
ใช่ไหม
ใส่ใส่ไปโยนทีละลูกนะเดี๋ยวมันแตกหมด
ใช่
ที่จะซื้อมาพันลูกเลยแท่น ที่เขาถมดินดำ
แต่เชียร์ว่าเราแบบนี้นะทำไมเราต้อง เราต้องรอจนกว่าเราต้องรอจนกว่าวันที่เราปาร์ตี้ปาร์ตี้มันจะขายลูกโป่งแล้วเราก็ซื้อมาหมดเลยเอาไหม
โอเค
มันได้มีเยอะๆ โอ้ผมดินใหญ่
ปะ เดี๋ยวผมจะปาทีละลูกสามีถ่าย
น่ะไม่เดี๋ยวหนูจะปาเอง
เอาเข้าปาด้วยอุ้ยลูกสีเหลือง
โอ้
ดู
ไม่จะเชียร์ไม่เดี๋ยวหนูปาเอง
ขอปา
ไม่ มา ต่อไป
ต่อไปขอลูกนี้
ไม่จะชินอย่าเดี๋ยวหนูเป็นคนปาเองไม่ต้องเดี๋ยวชิน
ขอ
ใส่ไว้ใส่ไว้เดี๋ยวมันหมดก่อน อันนึง
เอาเร็วๆ
หน่อย
อุ้ยไปแล้ว
แต่ชินหนูมีวิธีหนึ่งตามหนูอ่ะ
ไหนวิจะปาเฮ้ยจะปาขึ้นข้างบนนี้เหรอ
ไม่ใช่ ตามมาดิตามมา
ไหน หรือจะมีจะโยนขึ้นบ้านหรือโยนขึ้นต้นสีเขียว
ไม่ใช่ เฮ้ยหนูมีวิธีหนึ่งด้วย
บอดไหม
หนูจะโยนเข้าไปในสีเขียว
ใครดูไหมใครเห็นไหม
ไม่มีใครเห็นหรอก
ไปให้มันรั่ว ริว เฮ้ยเราเอ้ยผมมีวิธีแล้วต้นเต้นออกมา
เราต้องเอาอะไรมาเขี่ย เฮ้ย
เฮ้ยเกือบได้นะ
มาเราต้องเอาก้อนหินปา
ไม่ได้ ทามินพอละ
เฮ้ยกลับมาละ อ๋อหนูมีวิธีนึง
ซามินขอ ขอลูกโป่งน้ำมันร่วงหล่นมา ติดอยู่บนนั้น
อืม ใช้ได้
ไม่ได้ เฮ้ย เคลียร์ให้
โอ้ยเว้ยมันตลอดละ หนูคอยรับหนูคอยรับเอง
ไม่ได้
ไอ้เชน หนูคอยรับไอ้เชนเอ้ย นี่ไงไม้นี้ไม้นี้ใช้ได้ มันไม่ได้ อ๋อ เอาขวดน้ำโยนดิ เอาขวดน้ำเอาขวดน้ำโยน มาขวดน้ำสิไอ้ฉันโยน
โอ้โอเคเอาขวดนะ เอามาใครเห็น
เฮ้ยไอ้เชนชินเอาอีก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 
ทำไม่ถ่ายหน่อย
เอาอีกได้ได้ได้ไม่เดี๋ยวจะเป็นคนรับเอง
แต่
โอ้ยไอ้ชิน ไอ้ชินไอ้ชินเดี๋ยวหนูเป็นคนทำเอง ไอ้
มันลงมาแล้ว เหมือนลูกมะนาวเลย
มันอยู่นี่ เฮ้ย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 กลับบ้านแล้ว
แต่คนละ
ว้าว
เฮ้ย
ไม่หยุด
ไอ้
เชื่อขวดน้ำมา
น้ำ ดูสิใครจะเอาได้ เฮ้ยไม่ได้
เอามา
ไม่ต้องเอาหรอก
มาแต่ฉันต้องเอา
ไม่แตกหรอก เย้ลูกบอลมาแล้วโอ้แตกเลย
แสบ ที่ที่เราของไม่แตก ไม่ต้องไปโยนอีกไหม
โยนไม่โยนไม่โยน
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
โยนใส่รถดินไหม
ไหนเอารถดิน
ไม่บอดอืออยู่นั่นนะ
อ๋อแล้วไง
บัตรเหลือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว
แล้วเครื่องมันจะพังไหมอ่ะ
โยนใส่ล้อ
เอาได้ได้ได้
แลนแลน โอ้ ที่ก้อนบีก็มีต้นเยอะ อันนี้ครับเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะถมดินนะครับ จะเดี๋ยวเราจะถมดินตอนนี้ดีกว่า เฮ้ย
ไม่ชินเดินใส่รถอันนี้ด้วย เอาไหม
เอา ถ่ายสิบแปดนาทีแล้วยังไม่ได้สต็อปเลยเริ่มเปิดน้ำก็เยอะ สามสองหนึ่ง
อุ้ยหลังเขาดีอ่ะ ตอนลูกบอกสุดท้ายเราจะทำเหมือนเดิม
ติดอี สามินโยนใส่ก้อนเร็ว
ฮะ
สามินโยนใส่ให้มันโดนเร็วได้กับก้อน
ได้
ใส่ใส่เนี้ยโยนโยนตอนนั้นแหละใช่จะอยู่ไกลนิดนึง
ทำไมอ่ะ
โยนใส่พูดผิดโยนใส่ โยนใส่อันนั้น โยนใส่ฟาร์ม
ไม่ได้เชียร์นะไม่ใช่อยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ตรงนี้
ทำไมอ่ะ
มาเดี๋ยวหนูจะโยน ไม่ได้ชิดที่โยนหรอก
โยน
ไม่สุดท้ายหนูจะหนูจะ
กูรู้
เดียวที่มันไม่แตก หมดเพื่อน
เดี๋ยวผมตั้งก้อนตรงตรงนี้ดีกว่า ย้อนใส่แล้วก็พอแล้ว มาโยนใส่เรา โยนใส่เรา เปลี่ยนตัว ขอขอน้ำ
ไม่ใส่ เลือกสเปนชิใส่ไม่เอาอ่ะ
ใส่เลย
เฮ้ยได้ชิดอ่ะถ้าถ้าวิ่งหนูหนูไม่หนูไม่ปลาใส่นะ เฮ้ย มันไม่แตก
เอ็มติดไก่ วันนี้นะครับพอตัดคลิปสามสิบสามนาทีครับเพราะว่ามันคือ ซี จี ซี จี
แต่ชิดแต่ชิดยกให้หน่อยมันหนัก
หมดยัง เอ้ยไอ หมดแล้วเหรอ หมดหรือหมดหรือยัง
เดี๋ยว
โอเคสำหรับคลิปนี้ลูกบอลน้ำก็หมดแล้ว เออใส่มาซินพี่อุ้มให้
โยนเลยเหรอ
ใช่ สามสองหนึ่งโยนเลย ยายเรียกแล้วไปเข้าบ้าน สามีเข้าก่อนเลย ลันเท้าก่อน
แต่ที่เพื่อนเท่านั้นเลย เก็บด้วย
โอเคที่ด้านลันเท้า ด้านลันเท้าในสาม สาม สาม เป็นต้น รุน รองเท้า คือมันลอย ลอย ลอยเลย
เออ เห็นได้เห็นนี่ไหมเห็นไอ้ไอ้ห้องแม่บ้านของพี่เห็นกางเกงเครื่องแบบที่แขวนอยู่นั้นไหม
โอเค เรียบร้อย เอาหลังไปชี้
เออกางเกงเครื่องแบบเออเกงเครื่องแบบกับไว้แขวนแขวนไอ้เข็มขัด มันมีกุญแจอยู่วางอยู่บนห้อง แล้วแล้วแล้วแขวนอยู่กางเกงตัวนี้อยู่ข้างนอกไหมที่แขวนอยู่ตามไอ้กลมๆนะ เออเออใช่ใช่เห็นกางเกงที่มีเข็มขัดห้อยด้วยนะ เออพวกพี่ไปแขวนไว้แล้วพี่ลืมเอามาเออเอาที่เอารถไปล้างเอารถ เสื้อของคนอื่นเขาไม่ใช่เสื้อพี่ พี่ไปแขวนรวมกับแม่บ้านลืมกางเกงกลับบ้าน แต่ว่าไม่ได้ใส่เครื่องแบบไง อืมพวกพี่พี่ก็ไปหา
โอเค เรียบร้อยครับ
แขวนแขวนลืมมาออกมาเนี่ยจริงๆเราเอารถไปล้างไง
งานเท้าเสร็จเรียบร้อย โอเคสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยครับถ้าใคร อยากให้ไอทำอีกนะครับคอมเมนต์มาได้เลยจะซื้อลูกโป่งนะในวันที่เดี๋ยวนะ เดี๋ยววันพฤหัสหน้า เออในวันจันทร์ เออในวันจันทร์นะครับผมจะซื้อสระน้ำมานะครับ โอเคนะครับสำหรับแค่นี้ครับผมต้องขอลาไปก่อน ครับ โอเคแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ